สวัสดีค่ะ พบพ้อกับช่องนางเอกฟินแลนด์อีกแล้ว มื้อนี้นางก็พามารีวิวอีกแล้วค่ะ มื้อนี้มีแต่รีวิวจ้ะ รีวิวหยังติมื้อนี้ มื้อนี้รีวิวไปร้านคนดำจ้ะ ผักมา ธรรมดามันต้องมามื้อวานนี้ที่นางเว้าแม่นบ่จ้ะ มันมามื้อนี้จ้ะ บัดทีนี้พี่เพิ่นเลยส่งข้อความมาบอกนางก็เลยไป มาเบิ่งจ้ะว่าเฮาได้หยังแหน่ เบิดอิหยังแหน่ เบิดเท่าใดมื้อนี้ นี่จ้ะ แนวได้ชิ้นแรกเฮา ได้ยานาง ยานางมาสองแพ็คจ้ะ นางก็สิมายอง ยองแล้วสิใส่เอาน้ำมันเข้าตู้เย็นไว้ เดี๋ยวนางสิเฮ็ดสู่เบิ่งจ้ะ ว่านางเฮ็ดแบบใด ยานางสองแพ็ค แพ็คละ 2 ยูโร แพ็คหนึ่งกะเกือบ 80 บาทจ้ะ ยานาง แล้วก็นี่จ้ะ ผักอีเลิศ ใบชะพลูเราหนึ่ง แล้วก็ผักขาหนึ่งจ้ะ ผักขาหนึ่ง สองอัน อย่างละ 2 ยูโรจ้ะ พวกนี้ แล้วก็ได้บักหุ่งมาสองหน่วยจ้ะ นางซื้อไว้สองหน่วยเลย เผื่อว่านางบ่ได้ไปง่าย เผื่อหานางบ่ได้ไปอีกนะจ้ะ อาทิตย์หน้าหาค้านก็บ่ได้ไป แล้วก็ได้มะระมาจ้ะ มื้อนี้ว่าเจ้าของมีมะระมาสามอย่างจ้ะ มะระมาสามอย่างเลย มะระอันแบบนี้จ้ะ เป็นปุ่มๆ แต่ว่าสีขาว แล้วก็มะระเฮานี่สีเขียวอีกนี่จ้ะ นี่จ้ะ ตัวนี้ก็เป็นมะระจีนจ้ะ นี่เห็นบ่ บ่คือกันนี่จ้ะเนี่ย นางก็เลยเอามาลองกินจ้ะ สองตัวนี้เคยกินอยู่ แต่ว่าตัวนี้บ่เคยกินจ้ะ ก็เลยเอามาลองเบิ่ง อยากลองเบิ่งนะจ้ะว่ามันเป็นจั่งใดแน่ นี่นะจ้ะ แล้วก็ได้บักเขือจ้ะ ได้บักเขือ บักอันนี้ บักมะระ บักเขือ บักหุ่ง สามอย่างนี่ 3 โลจ้ะ 3 โลก็ 24 ยูโรจ้ะ โลละ 8 แล้วก็นี่จ้า บ่ได้กินโดนแล้วเด้อนี่ มันเห็นเป็นชิ้นใหญ่ๆ มา ก็เลยซื้อมาลองเบิ่งจ้ะ บักมี่เฮา ยายศรีบ่มักบักมี่ เพิ่นว่าเนาะ เพลงเขาว่าเนาะ 10 ยูโรจ้ะ ชิ้นนี้ก็ 300 กว่าบาทเนาะจ้ะเนาะ บักมี่ แล้วก็นี่จ้า แล้วก็ได้บักพริกเขียวมาพร้อม พริกเขียวไว้กินกับก๋วยเตี๋ยวจ้ะ เดี๋ยวนางก็จะได้ล้างเด็ดก้านเด็ดขั้วมันออก แล้วก็สิแช่ตู้เย็น ตู้ฟรีซไว้จ้ะ เดี๋ยวนางคิดทั้งเบิดนี่จ้ะ ของทั้งเบิดนี่เบิด 48 ยูโรจ้ะ 48 ยูโร เดี๋ยวนางคูณ 48 คูณ 37 เบิด 1,776 บาทจ้ะ นี่ล่ะของได้ของแค่นี้ล่ะจ้ะ แต่ว่านางก็กินได้โดนอยู่จ้ะ แนวได้โดนก็มันบักหุ่ง บักหุ่งกับบักพริกนี่จ้ะ แนวมันได้โดนนะ ยานางก็สิได้โดนอยู่จ้ะ เพราะว่านางก็สิไปยอง ยองเอาน้ำมัน แล้วนางก็สิไปเอาเข้าช่องฟรีซไว้ เป็นผงมันบ่ เป็นผงมันก็แซ่บอยู่จ้ะ แต่ว่านางก็เคยเอามาแต่บ้านแล้วนางยอง ยองไว้เฮ็ดเป็นน้ำ เป็นน้ำมันสิขุ่นกว่ากันจ้ะ ยามซุปหน่อไม้น่ะ เนี่ย นางก็เลย ได้มานี่ล่ะจ้ะ สำหรับพี่น้อง สำหรับอันมื้อนี้นางก็บ่ทันได้กินข้าวนี่นี่จ้ะ พี่เพิ่นโทรมา พี่เพิ่นแชทมาบอกว่า ผักมาเด้อนาง บ่ไปบ่ ว่าซั่น ไปหั้นนะค่ะ นั่งรถไปนะ ว่าสิไปถ่ายให้พี่น้องเบิ่ง ไปฮอด พี่เพิ่นถ่ายรูปมาน่ะ ว่างๆ ตู้น่ะ มีแต่บ่มีคน มีแต่เพิ่นคนเดียวจ้ะ พอบัดทีนี้ไปฮอดแล้ว มีนางกับพี่อีกคนหนึ่งที่ฮู้จักกันอยู่เนี่ย เพิ่นเฮ็ดงานอยู่เนี่ย ไปค่ะ มีนางกับพี่สองคนเป็นผู้หญิง นอกนั้นมีแต่คนประเทศอื่น มีแต่ฝรั่ง มีแต่แขกเบิดจ้ะ เต็มเลย ถ่ายบ่ได้เลยจ้ะ แต่เอาอยู่นี่ก็เอายาก แหย่กันเอาจ้ะ ยืนถ่ากันเอา โอ้ย คิดผิดแล้วเด้อซั่นดอก ตอนพี่เพิ่นถ่ายมาน่ะ บ่มีคน เพิ่นว่า ฟ้าวมานาง ฟ้าวมา บ่มีคน ว่าซั่น ฟ้าวไปค่ะ ทั้งคุย ทั้งแปรงฟัน ทั้งนุ่งเสื้อผ้า ทั้งฟ้าวออกไปเลย สำหรับคลิปนี้นางก็มาอัปเดตให้พี่น้องเบิ่งนี่ล่ะจ้ะ นี่ล่ะจ้ะ ของกินของใช้เฮานะจ้ะ อยู่ไสก็บ่คือบ้านเฮาดอกค่ะพี่น้อง อันมันแพงก็สิได้ซื้อกินคือเก่า แต่ว่าก็อยากเอามาให้พี่น้องเบิ่งนะจ้ะ ว่าของอยู่ของกินทางนี้มันเป็นจั่งใดเนี่ย แต่ว่าผักนางอ่างหญ้า คันนางกิน นางกินแบบอันแม่นเหลืองแม่นจั่งใดนางก็กินจ้ะ คันบ่เน่าอีหลีนางบ่ถิ่มจั่งซี้นะจ้ะ พอกินได้นางกินเลย มันแพง ละคิดเห็นราคามันแพงจ้ะก็กิน สำหรับคลิปนี้ก็ฝากพี่น้องกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามในช่องนางเอกฟินแลนด์คือเก่าแหน่เด้อจ้า สวัสดีจ้า